ปุถุชนก็ยึด เวทนา เวทนาคือความรู้สึกเสวยอารมณ์ เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นเฉยๆเนี่ย อุปาทานจะไปยึดว่าเป็นตัวเรา เวลาสุขก็เหมือนเป็นตัวเราสุขเวลาทุกข์ก็เหมือนเป็นตัวเราทุกข์ หรือว่า เป็นตัวตนของเรา หรือว่าเวทนาเหล่านี้อยู่ในเรา หรือว่ามีเรามาอยู่ในเวทนาเหล่านี้ เวลาปวดก็รู้สึกว่าเป็นตัวเราปวด หรือว่าเป็นของเรา หรือความปวดมาอยู่ในเราหรือเรามาอยู่ในปวด เรียกว่ายึดเวทนา เป็นตัวตน จริงๆแล้วเวทนาก็ไม่ใช่ตัวตน สักแต่ว่าเป็น เป็นนามธรรมที่ ที่ไม่ใช่ตัวตน ท่านอุปมาเหมือนกับ ต่อมน้ำ เนี่ยเวทนาเหมือนต่อมน้ำ เวลาฝนตกมันก็จะมีต่อมน้ำต่อมน้ำต่อมน้ำเนี่ยมันจะ ผุดแล้วมันก็แตกสลายผุดแล้วมันก็หายไปผุดแล้วมันก็หายไป ไม่มีตัวตนมันเป็นของว่าง นะ เวทนานี้ก็เหมือนกัน นะว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน เป็นสภาพที่เปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแตกดับ นะมีแล้วก็หายไปปรากฏหมดไป แต่ว่า เพราะไม่มีญาณ เห็นความเป็นจริงก็เลย ยึดถือรวบเอาเป็นตัวตน จึงต้องมาเจริญ สติปัฏฐานกำหนดรู้กาย บ้างกำหนดรู้เวทนาบ้าง เมื่อเวทนาเกิดขึ้นก็ให้กำหนดรู้ สบายก็ให้กำหนดรู้ไม่สบายก็ให้กำหนดรู้ เฉยเฉยก็ให้กำหนดรู้พิจารณาอยู่บ่อยๆเมื่อมีการระลึกพิจารณาบ่อยๆเข้าสักวันมันก็เห็นความจริงของเวทนาโอ้เวทนานี้ก็ไม่เที่ยง เวทนาก็เปลี่ยนแปลงเวทนาก็บังคับไม่ได้เวทนาก็ ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน เนี่ยแล้วว่ามีปัญญาญาณมีปัญญาเห็นความเป็นจริง ที่จะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่น นะถ้าเรายังปล่อยให้ความยึดมั่นถือมั่นนี้ เกิดขึ้นอยู่กับใจมันก็ผูกมัดใจ แล้วมันก็ทุกข์ เนี่ย ปุถุชนเราเนี่ยมัน มันอดยึด ในขันธ์ห้า อย่างใดยึดจนได้นะ ในขันธ์ทั้งห้าหรือ เรียกว่าไม่ยึดเป็นเราก็ยึดเป็นตัวตนของเรา หรือไม่ก็ยึดว่าเป็นอยู่ในเราหรือว่ายึดว่าเรามาอยู่ใน ขันธ์ห้าเนี่ย